ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคะก็มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งซึ่งทนายมลฟังแล้วก็สะท้อนใจนะคะในความคิดก็คือ เขาพาลูกพาภรรยาไปเที่ยวแต่เติมน้ำมันเป็น10ปั๊มนะคะไม่นับรวมร้านอาหารแต่ทุกที่ชิ่งหมดและบอกว่า ขอไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาจ่าย แต่ไม่ทราบว่าจ่ายเมื่อไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ผิดกฎหมายค่ะทำลงไปนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นการผิดกฎหมายแต่ไม่ผิดศีลธรรมเพราะทุกครั้งเขาบอกว่าขอติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีเงินจะมาจ่าย ซึ่งตรงนี้ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วค่ะเราไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะมาจ่ายเมื่อไหร่แต่เขายังคงยืนยันว่าเขาไม่ได้ผิดศีลธรรมค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอยากจะฝากบอกเลยว่าเรา มีน้อยใช้น้อยค่อยประหยัดนะคะความสุขนั้นไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะต้องออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นความพอดีความที่รู้จักกินรู้จักใช้และความที่พยายามหมั่นหา อย่าไปคิดว่าเราขาดโอกาสอย่าพยายามคิดว่าเราโน่นนี่นั่นทุกอย่างเป็นข้ออ้าง อยู่ที่ใจนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรับผิดทั้งสามีและภรรยาส่วนที่เกิดขึ้นก็คือบุตรนะน่าสงสารมากๆเลยเนาะก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดีก็คงให้หน่วยงานทางราชการหรือกรมประชาสงเคราะห์หรือญาติญาติที่มีศักยภาพเพียงพอนะคะพาไปเลี้ยงดูค่ะเพราะฉะนั้นเคสนี้เป็นตัวอย่างนะอย่าหาทำนะคะเพราะว่าถ้าเราไปเติมน้ำมันแล้วเราชิ่งหนีไปกินอาหารแล้วเราชิ่งไป บางคนอาจจะชะล่าใจ ว่าไม่มีใครตามไม่มีใครจับแต่เดี๋ยวนี้ทุกปั๊มมีกล้องวงจรปิดร้านอาหารก็มีนะครับอย่าได้หาทำเลยค่ะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะช่วยหัวใจคอมเมนต์ติดตามและแชร์ด้วยนะคะ